รอบนี้เป็นรอบของซีฟู้ดนะคะของทะเล
อร่อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามเพจนี้นะคะสวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ที่ร้านโคยามะค่ะ
ร้านโคยามะนะคะ ร้านนี้เพิ่งมาเปิดใหม่นะคะ ของเซ็นทรัลนี่ร้านจะอยู่ใกล้ๆแบ็คแคนยอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นบอร์ดใหญ่ นี่ร้านหนึ่ง คนที่อยากมานะคะ แนะนำว่าควรจะจองก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจำกัดคนอยู่นะคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรนะคะ ใครอยากได้ก็ลองโทรมาจองก่อน วันนี้เปิดเป็นวันแรกนะคะ ที่เรามา เขาจำกัดคนลูกค้าไม่เกิน32คนนะคะ
32
32คนค่ะ ไหนต้ามาเปิดเมนูอาหาร นี่นะคะเป็นเมนูที่เราเห็นอันนี้เขาก็จะมีเป็นเนื้อ และมีอะไร หมู
หมู
หมูอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวก อะไรซีฟู้ดราคาเท่าไหร่คะที่นี่
489ค่ะ
489 บาทนะคะ อันนี้เป็นพรีเมียมเมนูนะคะ อันนี้น่าจะรวมทุกอย่าง อันนี้เป็นเมนูนะคะ
ของฟ้าอะไร
เป็นเนื้อ แล้วก็เป็นหมูอย่างที่เราดูคล้ายๆอันใหญ่นะคะ เป็นซีฟู้ด อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มนะ เป็นพวกผักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นพวกซุป
แล้วก็เป็นพวกน้ำค่ะ
น้ำ
มีน้ำอันนี้ที่มีค่ะ
นี่ อันนี้ แม่สั่งเป็น อันฉะเนี่ยนะคะ อันฉะ แล้วก็ใครสั่งเป็นโค้กป๊าป๊าสั่งเป็นโค้ก
ป๊าป๊า
พี่ตอนเป็นน้ำเปล่า ต้าเป็น
น้ำแดง
น้ำแดงค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นชุดพิเศษที่ถ้าใครอยากได้เพิ่มนะคะ ก็ต้องเหมือนจ่ายเพิ่มมาเพิ่มอีก70 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นเนื้อนะคะ เป็นกุ้ง เป็นแซลมอนซาซิมิ
ถ้าเขาวาดอ่ะ
มีหอยหวานอ๋อนี่หอยเชลล์นะคะ
จะเป็นอะไรที่
หอยแมงภู่ หอยหวาน แล้วก็มีอกเป็ดรมควัน ไส้กรอกปลานะคะ ตัวนี้ถ้าใครอยากได้ก็เพิ่มอีก70 บาท แล้วก็ยังสามารถเพิ่มเป็นซูชินะคะ เป็นซูชิ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ
หมดแล้วแม่ ไม่ถ้าเขาอัปเกรดคือมีป๊าถ้าเขาอัปเกรดมีตรง
เครื่องปรุงที่เขามีให้นะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะต้าเปิดเลย
กระเทียม
มีนี่เป็นพริก นี่นะคะ กระเทียม นี่นะคะ เขาก็ทยอยมาเสิร์ฟนะคะ เราก็
แล้วก็ผสมได้นะ
สั่งไปอย่างละลานตานะคะ
ถ้าอยากผสม
นี่นะคะ เราเริ่มของเริ่มมาแล้วเราก็จะคีบลงไปนะคะ
9 2 ชั่วโมง
พื้นที่เราค่อนข้างแน่นมากเลยนะคะตอนนี้ แน่นมาก
เต็มหน้าไม่ใช่อะไรนะคุณพี่น้อย
รอบนี้เป็นรอบของซีฟู้ดนะคะของทะเล
อร่อย
เอากุ้งกี่ตัว
ได้กินหมูกับปลาหมึกนะคะตอนนี้
ไม่เต็ม
โอ้โห ใช่ปลาหมึก
ทำไมก็ได้ให้มันเต็มอ่ะ
กุ้งแช่
รอบนี้นะคะก็ยังเป็นกุ้งและเนื้อนะคะ ตามพยายาม
พี่
present ถั่วนะคะถั่วแระ
บายบาย
แล้วมันมีข้อสงสัยคือบางทีอ่ะร้านเขาจะเป็นแบบถ้วยแบบ
เอาละตอน
สีขาว ซึ่งมันก็ทำให้เรางงว่า
รู้ไหมอะไรอันนั้นเป็นเนื้อ
อันไหนมันเป็นเนื้อไหนมันเป็นหมูนะคะพี่ตอนไปฟังเขาบอกว่าถ้าเป็นหมูจานเขาจะเป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ
อันเป็น
ถ้าเป็นเนื้อจานจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนั้นนะคะซึ่งตอนนี้เราได้กินผสมกันไปหมดแล้ว บีบเลยค่ะกินเลยค่ะ อร่อยไหมคะ มองข้างนอกนึกว่ากิน M&M
ใครอ่ะ ใครเอาลูกอมสีเขียวเข้าในถั่ว ถ้าเอาลูกอมสีเขียวเข้าในถั่ว เนี่ยลูกอมสีเขียวชัดๆเลย นี่แน่แน่
อันนี้ต้าเริ่ม เราเริ่มอิ่มแล้วนะคะเราสั่งเป็นอะไรนะ
กิน ไอ
ไอติม
ติ ม
เป็นช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ของป๊าป๊าสั่งเป็นอะไร ฮอกไกโดเป็นนมฮอกไกโดนะคะ
น่ากินสองอันนะไม่เอาเลย
เมื่อกี้อันเดียวอร่อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
โอ้โห ดูหน้า อร่อย แต่ไม่อยากกินไอติม แล้วก็คือลง ก็ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจคำถามให้กินนะคะไอติมรสชาติรสอะไรระหว่างรสช็อกโกแลตกับรสสตรอเบอรี่ค่ะ
ใครรู้ก็อย่าลืม
ข้าวไข่โดด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีค่ะบ๊ายบาย